วันที่ 7 พฤษภาคม พุทธศักราช 2556 เวลา 13 นาฬิกา ได้มีงานสัมมนาหัวข้อ แกะรอยสร้อยไข่มุกจีน ยุทธศาสตร์ไหหยาง จัดขึ้นที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ณ ห้องประชุมประกอบหุตสิงห์ ชั้น 3 อาคารอเนกประสงค์ 1 โดยรองศาสตราจารย์ ดร.อักษรศรี กรรมการศูนย์จีนศึกษา สถาบันเอเชียตะวันออกศึกษา มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และพลตรี ดร.ชัยอนันต์ ผู้อำนวยการศูนย์ศึกษายุทธศาสตร์ สถาบันวิชาการป้องกันประเทศ ร่วมกันวิเคราะห์และมองยุทธศาสตร์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในปัจจุบัน รองศาสตราจารย์ ดร.อักษรศรี กรรมการศูนย์จีนศึกษา สถาบันเอเชียตะวันออกศึกษา มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ได้กล่าวถึงปัญหาแผนที่บนหนังสือเดินทางจีนแบบใหม่ก่อนหน้านี้ และก็ตกลงเชิงยุทธศาสตร์ไหหยางที่ไทยจีน รวมถึงอย่างอื่นอีกมากมาย
ในวันนี้นะคะจัดโดยศูนย์จีนศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ ซึ่งเป็นวัตถุประสงค์หลักของเราที่จะให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยกับประเทศจีนนะคะทั้งในแง่ของวิชาการแล้วก็ในแง่ของเศรษฐกิจ แล้วก็ ในโอกาสครั้งนี้จัดเรื่องแกะรอยสร้อยไข่มุกจีน ยุทธศาสตร์ไหหยางเนี่ยเราก็จะมีมิติทางด้านความมั่นคง แล้วก็เรื่องของประเด็นยุทธศาสตร์มาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ก็เป็นกิจกรรมหลักที่ทางศูนย์จีนศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เราทำเป็นประจำนะคะ ปีหนึ่งเราก็จัดประมาณ 3-4 ครั้งนะคะค่ะ